วันนี้พี่บอยจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าวันนี้มีคนคุมหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาหอนแล้ว นี่บอแมนอันนี้หนางานก็ต้องถ่ายจะต้องมีพ็อปถ่ายเหมือนพรีเวดดิ้งเลยนะ อันนี้เป็นร้านกาแฟ AB เฮ้ยเฮ็ดดีแท้น่าฮักให้ เดี๋ยวเราสิเข้าไป ข้างใน สวัสดีค่ะ ว้าบ่เจอกันตั้งนาน พี่น้องเป็นเทื่อแรกเลยที่มามงคลสตูดิโอ
ไอ้สวัสดีครับ
ไอ้สวัสดีค่ะ บ่เคยมาสตูนี่เฮาสิ
ทีมงาน
มาโซลอแสดงมาซอง
นี่
พี่น้องซองข้างขางก่อน ห่านใหญ่เด้ออย่าว่าบ่ได้
อ๋อไปที่ผมจริง
ห่านใหญ่อย่ามาซองมื้อนี้ อันนี้กระบะนี่คุ้นๆกระบะคุ้นๆ
กระบะ
แอบมาซอง
ไอ้
โอ้ได้ตะมองนี่
โอ้ยเฮ็ดดีแท้
ป้า
อลังการเนาะครับ
เบิ่งป้ายคณะ
AB Story
พี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใหญ่เนาะ พี่น้องเบิ่งป้ายคณะหมอลำตั้งใน คณะ AB Story อุ้ยไฮโซ โอ้อันหนูขึ้นไปเทิงหานเพิ่นได้บ่ค่ะ อันขออนุญาตในเด้อค่ะ พี่น้อง เมื่อนี้ตั้งใจมาว่าสิมาสมัครเป็นนางเอกคณะ AV Story
เนี่ย
เป็นแต่คือบอลองขึ้นห่านเพิ่นก่อน
โนพันโนพัน
คือบอ วันนี้ยังก่อนเดี๋ยวให้เอเจนขยายข้าม
ขยายความกัน
โอแมนเพื่อได้ตั้งวงอัน
บอเนี่ยคือหยัง
เออ
เดี๋ยวอย่าอึกอะไอเจน
N N
บอกไว้
N L N ยังเขาก็ว่ากันไปบ่รับ N L
N L
บอแมน
โอ้ยอย่าว่าดอก
เอาเขาก็ตั้งวงคือกัน
บอแมนจังสันสิมาเอ็น
ยัง
ฮัลโหลพี่เย็นพี่เย็นลองเช็คไลน์ในกลุ่มดูนะ
แน่นแล้ว
น่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงคนอยู่ใส่
ฮะได้ยินเสียง
คนอยู่ใส่
มหาอำนาจเดี๋ยวพี่น้อง ลองขึ้นผ่านมังกรห้าเทือเดนเป็นนางเอกคณะเพื่อน
เออเอาลองเบิ่ง
พี่น้องเนี่ย
โอ้ กว้างขวาง
ชื่ออะไรว่า AB Story ดอกสะแบงนี้สีชมพู
ดอกสะแบง
นี่พี่น้องดอกสะแบงสีชมพู ใต้ต้นสะแบงคิดทอดยามแรงยังอ่อนซอน
สีชมพู สีชมพูหรือสีแดงนี่
สีชมพูต้องเบิ่งให้มันเป็นสีชมพู
เหรอ
กับผู้เก่านี่ล่ะ
อามนอนโรจนัน
สวัสดีครับผม
เพราะว่า
อัน
โอ้พระเอก
นางลบ
ติดตามอยู่ด้วยครับพี่แนนวัญญพรแล้วก็อ่านไอเล่านะครับอันเบิ้งอัน
โอ้ยว่าดีแท้ มีเหลือแบ่งเศร้าบ่
คอยเป็น FC เราดีเพราะว่าอันเราอันซื้อแหวนให้แฟน
แม่นบ่
เดี๋ยว
เรา
เราก็เป็นลิ้นรั่วๆแล้ว
เออ
คอยตื่นเต้นคอยตื่นเต้น
แล้วก็เป็น โอ้
หมื่นแตกแล้วหมื่นแตกแล้ว
โอ้
มันแตกแล้ว
เงินแตก
ฟ้าดีใจ
ยเบิ่งคักหลาย
อุ้ยรอแล้ว
ฉันกับเบิ่ง
สวัสดีค่ะลูก
เอ้าลูกสาวแม่ตัวนี้
ทำไมวันนี้พี่บอยฉ่ำจังเลยคะ
ไม่ใช่หมายถึงนี่ไหม
ซากุระ
พี่บอกเดี๋ยวเขานี่บอก
เห็นว่าแป๊บนึง
สาวแม่ จริง
แต่ว่าซ้อมไม่แต่งก็สวยแล้วดิ
โอเค
แต่ว่าพี่บอยต้องแต่งนะ
เอาเลี้ยว
หนูไปเห็นไฟคณะมาแล้ว
ที่ไหน
คณะ AB Story หนูว่าจะมาสมัครเป็นนางเอกน้อย
โอ้ยได้นะคะรับสมัครค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จ้างมาฟรีแลนซ์เฉย
อ๋อ
โอ้ตายแล้ว อันนี้แก่แล้ว
ฮะ
คงจะได้แต่งหน้าไปกรุงเทพแล้วแหละ อันนี้แก่แล้วค่ะ อันนี้ก็แม่ยาค่ะแม่พยาค่ะแม่พยา
วันนี้พี่บอยจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าวันนี้มีคนคุมหรือเปล่าคะ อ๋อ นี่
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเชิญคิวต่อไปเลยครับ
ไม่เห็น
ป้าคุณก็เปล่านางคาแท้
เปล่า
มันรีบหรือเปล่า
แม่ ไปขึ้นต่อยบ้าน
โอเค
ไม่ก็ขึ้นเป็นคิวที่2ก็เลยรีบค่ะ ทาครีมแล้วค่ะเหลือกันแดด
ค่ะอ้วกันทำไมกันไม่ต้องไปกัน
บ่ได้คืนห่านแต่งน้ำได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ ได้อันแต่งทาครีม
ค่ะ
อุ้ยตรงนี้ได้เลยนี่
ไม่ได้แม่ อย่า
อุ้ยพี่บ้าสวย เออนั่นอุ้ย
ชุดนี้ได้ไหมคะชุดนี้ได้ไหมคะ
สนามแข่งม้าเลยตรงนี้เราต้องไป
นางเลิง
เราต้องไปสนามแข่งม้าเลย
เดี๋ยวให้สอดแต่งหน้าก่อนเพิ่นแต่งหน้าแล้วแน่งกะสิแต่ง
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่เขาสิมาสมัครอยู่วงเพิ่นว่าต้องสวยก่อนเด้
มาเพิ่งพาบารมีเพิ่น
นั่น เออเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ
ไอ้ส่งอยู่หรือเป็นยังไง
เอาส้มนี่เรา
เอาไงงามเดี๋ยวเจ้า
เขาก็สุดอยู่เด้เนาะ เขาก็สุดอยู่ อ่านจะได้เดี๋ยวนี้ว่าแม่สร้างแต่งหนาตัวนั้น
อันนี้ใช่ซอแอนไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ป้าบาสป้าน้องหงค่ะ คนละคนคนละคน
อุ้ยพร้อมแล้ว เจ้าของคิวแรกเตีย
คิ้วแหลกค่ะพี่น้อง
เมียป้า
แม่ป้าต้องไปเปิดงานเด้
โอ้นั่น
ประธานค่ะประธาน
โอ้ อันมองข้างเขามากอะเดถ่ายรูปกับ backdrop เลยล่ะค่ะ
แม่นบอกค่ะ
แมน
เห็นไปมื้อนี้งานอย่างเขามาผิดได้นี่ดูชุดแม่ป้าก่อน
ทีมสีชมพูตัว
ใช่วันนี้สีชมพูค่ะ
ใช่ไหม อุ้ยสวยแล้ว สวยให้
จริงๆก็เป็นผ้าไหมแบบมีคอด้วยนี่
แม่ป้า
อันบ่ได้ขึ้นห่านแต่งน้ำได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
อยากงามแบบนางเอกบาทแหม
โอ้ยแต่นี่ก็งามแล้ว
อุ้ยอย่าว่า
เอาหุ่นนางเอกแน่นให้นางเอกบาทก่อนหน่อย
เขาเอามาฟักใส่กันได้บ่
เนาะเอาคนละเครื่อง
ฟักมุนๆแล้วก็จังมาปั่นเครื่องกันจังซี่
แล้วก็มาปั่นงามๆเนาะ ปักมุนๆแล้วก็ปั่นงาม
ที่ปั้นไหนวะหลังมันมุนหรอ
นี่
สร้างกะกัดเฮาเนาะ
ให้กำลังใจค่ะ
ให้จักหน่อยเนี่ยกับบ่ได้
ให้กำลังใจค่ะ มือหนึงเขาจะสวยค่ะ นี่
ไม่
อุ้ยหนูชอบผมจังสีจังเลย พี่ใหม่พัชรีนะคะ <laughs> ให้กำลังใจเอื่อยแวบมาทางนี้ พี่บอยกำลังทำผมครับ
มากับไข่
มาสองคนกับแฟนค่ะ <laughs> กินข้าวกินน้ำไปล่ะ มาสิจอยเด้
กินจนมาแน่น
<laughs>
ยาวลงไปไม่ได้ของฟรี
เพิ่นบอกว่ามีอันรดน้ำพี่หนูว่าเอ้าหนูย่างไก่เข้ามาหนูคือยังได้กินน้ำมูหั่นดอก
เออไปเลยไปเลยรดน้ำฟรีกับเขากับฟรีเด้
โอ้เนี่ยล่ะหนูกับมาเพื่อสิ่งนี้ล่ะมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้เอิ้นเด้แต่ว่าหนูได้ยินคำว่าฟรีๆเนี่ยล่ะหนูก็เลยมา
มาดูงาน
มาดูงานนะคะสตูนี้หนูเพิ่งเคยมาครั้งแรก
แม่นบอก
แมนบ่ท่านเดี๋ยวเคยมาจากเทียอยู่ทั้งนั้นเป็นจังไดขาวไป นะครับ เดี๋ยวพี่ใหม่แต่งเสร็จแล้วเราจะมาถามนะครับ ตอนนี้พี่บอยมีช่างทำผมนะคะ ตอนนี้คนเข้ากลุ่มเท่าไหร่แล้วคะ
11,000แล้วครับ
โอ้ พี่น้องหมื่นแตกแล้ว ขอกำลังใจให้ไลฟ์ AB Story ดอกสะแบงนี้สีชมพูนะคะ หรือหมอลำตังไม้ค่ะ ซื้อหมอลำคณะ AB Story <laughs> เพราะว่าไปเบิ่งป้ายคณะมาแล้วค่ะชิบชิบปาดแม่นแม่เป้าปะค่ะ
โอ้คนละเป้าค่ะ อันนี้บนเป้ารัศมีด้วยค่ะ
อันนี้ยังค่ะ
ปลาปักกระเป้าค่ะ ขึ้นจากน้ำโดนมาเลย
ปาดคือธีมวันนี้คือต้องเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
ต้องเป็นสีชมพู
เพราะว่าดอกสะแบงนี้
เป็นสีชมพูเอ้าบ่รู้ว่างานอหย่างงานดอกสะแบงอหย่างคือได้ยินเขาทั่วไปว่าคือว่างาน
สีชมพู ฮะ
กินดองกินดอง
เอาบ่เห็นตี backdrop อยู่หน้างานนั่นมองถ่ายรูปนั่น
กะสิมาเบิ่งหน้าพี่นางกับต้นมือนี่พลาดบ่ได้เด้
อุ้ยนั่น ได้ไปฝ่ายสิมาผูกแขน
ได้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วเก้าวัดคุณ
อะทางนี้ยังบ่ได้ไปกินอยู่ หาโตะยังบ่พอ
เชิญนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเพิ่นจัดไงจัดเต็มเลี้ยงฟรีเบิร์ดทั้งน้ำ
อาเตี๋ย เอาฟรีตีเบาอยู่นี่
ฟรี
เอ้า
กับข้าวก็ฟรีน้ำอยู่ตรงนั้นก็ฟรี
เอาล่ะบ่ฮู้ว่าฟรีย่างไก่บืดมาบัดนึงเดี๋ยวสิออกไปกินก่อนบัดนี้ไอ้ายอย่าเฝ้าเฮ็ดตาขวางใส่ละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
มื่อนี้นะอาจสิชุดอาจสิแอบเบลจักหน่อยนะครับ
แบบใดค่ะ
เบลบ่คันบ่เคยใส่จังซี่เทื่อ
บ่เคยใส่สีแบบนี้
คือจังการ์ตูนนี่ล่ะ
วันนี้
เอาชุดคู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตรีมสีนี้สิ
ใช่ไง
มงคล
งานสีชมพูใช่ไหม
มงคลฤกษ์
<laughs> โอ้ อันนี้ standby คิวแล้วมั้งค่ะ
แมนครับ
โอ้ยพี่นิวมุกดา ค่ะ ตื่นเต้นบ่ค่ะ
ตื่นปวดเหี่ยวหลายรอบแล้ว
เอา
เข้าห้องน้ำหลายรอบ
โอ้ยอายพระเอกก่อยสู้ๆนะคะให้กำลังใจพี่นิวค่ะ นี่ทีมงาน standby แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังสีเอิ่มไหลให้พี่น้องได้มวนแล้วนะคะ กับ AB Story ค่ะ
2 นาที
อุ้ยเสื้อบ่นี่
เมื่ออาชีพ
เสื้อบ่นี่หรือบ่เสื้อมือนี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
<laughs>
สีชมพูเหรอเด้นี่
ใส่ล่ะ
ให้เอามาชุดเดียวให้สูตรซิบว่าขึ้นบาทนี่
ใส่
ตังเงินคักบ่อนั่นเลย
เอาพี่น้องเฮ็ดบาป
ซิบขาดโคตรแบบนึง
จากสันหลายเห็นว่าเพิ่นนั่นเลี้ยงเกลือดีก็กินหลายบ่จง
ไม่มีมาสูตรเดียว
กินหลายหลายอันพี่น้องเบิ้งเมื่อนี่เพิ่นนั่นของฟรีหลายหลายพี่แจ็คกี้เจ้าก็กินบ่จงคักเนาะ เดี๋ยวพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้มาในชุดสีเหลืองครับหล่อมากเลย
อย่าหลงเพลงเลย
ทำไมเป็นคนหล่ออย่างนี้คะ
หน้าตาเหมือนคนหล่อไหม
<laughs> เลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังชุลมุนครับผมกำลังจกตากันเบื้องหลังนะครับ นะครับเริ่มแสดงแล้วนะครับ ที่3 4 ชั่วโมงเต็มๆนะครับผม4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเรื่องที่หลังพี่น้องไม่ยิ่งใช้เวลานานนะครับ แต่งตัวไม่เหมือนเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันต้องละเอียดอ่อน
นะ
มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน
ทำไมใช้แรงงานเปลืองจังครับใช้แรงงานเปลือง 1 2 3 4 5 6 สเตปบ็อก6คนครับพี่น้องเช็คไหมเลยครับ เราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ เอาชุดสีอื่นเลยมั้ย มีร้านกาแฟด้วยครับเอาละครับเยี่ยม ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีร้านส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยครับผม
บ่จะแก้แล้วค่ะมื้อนี้
น่าจะแก้วที่4ครับ
อันนี้คือโกโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับของฟรี
กินโกโก้ทำไมเริ่มหน้าแดงตาลายแล้วคะ
มีความหักครับ กินยำได้ครับหอมแต่กันเนาะกินยำได้กับหอมแต่กันก็เลย
อาศัยให้เบิ้งโลโก้เนี่ยค่ะ โอ้
เขาสิกินยำได้เบิ่ง หวานนะ
ว้า
<laughs>
พูดไปคนเดียว เดินขึ้นมา
เรากำลังจะบอกว่า EP แรกมันเป็น EP แรกแล้วมันก็ต้องมี EP ต่อไปเพราะเราใส่เข้าไปว่า AB Story EP 1นะครับ
มีค่ะมีต่อไปแน่นอนค่ะทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วก็สนับสนุนด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าเราจะจัดงานได้ต้องได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับนะครับถ้าแฟนคลับยัง สนับสนุนดีๆแบบนี้ไปตลอดนะครับมันก็จะจัดดีๆแบบนี้แล้วก็เราจะรักษาสิ่งที่มันดีไว้นะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
จะมาวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ บัตรทุกใบนะคะขอบคุณใจที่มอบให้ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่น แอนแล้วก็พี่บอยนะคะ
ขอบคุณแขกรับเชิญเผื่อซ้อมเสร็จแล้วมันไม่ได้
ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยวันนี้ที่มาร่วมสนุกกันแล้วก็คือทุกๆคนมีส่วนร่วมใน AB ทั้งหมด
ช่วยคิด
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลัง
ช่วยใช่ครับช่วยคิดช่วยวางแผน ขอบคุณบาสปฐมนันท์คำพุทธมิตรนะครับแล้วก็นิวมุกดา
ใช่ขอบคุณพี่ใหม่พัชรีแล้วก็น้องอาร์มน้ำน้อย
ลำซิ่งร่วมสมัยนะครับแล้วก็แจ็คกี้นะฮะน้ำนิ่งแล้วก็นิกกี้ อาจารย์นักดนตรี
ใช่จากชวมิตรค่ะแล้วก็ทีมงาน
เอเย่น
ที่มาไลฟ์สดนะคะแล้วก็รวมไปถึง MK Studio ค่ะแล้วก็ ขอบคุณ น้องๆพี่ๆแดนเซอร์จากหมอลำใจเกินร้อยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่อาร์ตด้วยนะคะ
พี่อาร์ตด้วยนะครับ
ที่จัดงาน
บอกไปเลยว่าฝากติดตาม EP ต่อไปเลยนะ
ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ไม่ได้